สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูหมูปลาร้าจิ้มแจ่วค่ะ หมูปลาร้านุ่มๆหอมๆ จิ้มกับแจ่วปลาร้านัวๆ หืม มื้อนี้ฟินสุดๆเลยค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูหมูปลาร้าทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ทำแบบสไตล์ของแม่ลุงนี่แหละค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีสันคอหมูนะคะ แล้วก็สามเกลอ ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้าต้ม แล้วก็ซีอิ๊วดำ และนี่ก็จะเป็นเครื่องจิ้มแจ่วปลาร้านะคะ ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ซอย ข่าซอย ใบมะกรูด ผงปรุงรส น้ำปลาร้า ใช้ทั้งน้ำแล้วก็ตอนปลาร้า น้ำปลา น้ำมะขาม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ นำเนื้อส่วนสันคอหมูมาหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ค่ะ ที่แม่ลุงเลือกเป็นส่วนสันคอหมูนะคะ เพราะว่าเขาจะมีมันแทรก ติดมันอร่อย เวลาเอาไปย่างหรือเอาไปทอดเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เนื้อเขาจะนุ่ม หั่นเป็นชิ้นได้ตามชอบเลยนะคะ นำสามเกลอมาโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะแม่ลุงใช้กระเทียมจีนประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ พริกไทยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชีสามราก มาเตรียมหมักหมูกันเลยนะคะแม่ลุงใช้สันคอหมูประมาณครึ่งกิโลค่ะ ตักสามเกลอใส่ลงไปเลย ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ พอดีที่บ้านแม่ลุงมีน้ำตาลมะพร้าวแม่ลุงเลยเลือกใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าจะอร่อยไหม หรือว่าชอบรสนี้ไหมก็ให้แตะชิมดูนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มได้ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน หลังจากนี้ก็ให้นำไปแช่ในตู้เย็นสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปค่ะ แล้วค่อยนำเอาออกมาย่างหรือว่าเอาไปทอดก็ได้นะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะมาทำในส่วนของจิ้มแจ่วปลาร้ารอค่ะ ก็นำข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงกระเทียมมาคั่วให้หอมดีเลยนะคะ พอทุกอย่างเริ่มสุกนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นพริกแห้งตามลงไปทีหลังค่ะ เพราะว่าพริกแห้งเขาสุกง่าย ถ้าไม่อยากคั่วรวมก็สามารถแยกพริกคั่วต่างหากก็ได้นะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาปั่น ปั่นให้ละเอียดดีเลยค่ะ ปั่นทุกอย่างได้ละเอียดดีแล้วก็ใส่เป็นเนื้อปลาร้าลงไปค่ะ ใส่ลงไปทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยประมาณหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บ ตามด้วยน้ำมะขาม ใส่น้ำปลาตามลงไปค่ะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ รอชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ผงปรุงรสตามชอบ ถ้าคิดว่าข้นไปให้เติมน้ำอุ่นได้นะคะทุกคน เวลาปั่นจะได้ปั่นได้ง่ายๆ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน หลังจากนี้ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าอร่อยดีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่อร่อยก็สามารถปรุงเครื่องปรุงเพิ่มลงไปได้อีกค่ะ แม่ลุงก็ได้หมักหมูได้ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน หลังจากนี้ก็ให้นำมาเสียบกับไม้ค่ะ แต่พอดีแม่ลุงลืมซื้อไม้มานะคะ ก็พอดีบังเอิญที่บ้านมีตอกค่ะแม่ลุงก็จะใช้เป็นตอกนี่แหละ ทำทานเองแม่ลุงก็จะไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ อ่า อย่าว่ากันนะ แล้วก็มัดให้แน่นดีเลยค่ะ เวลาเอาไปทอดหรือว่าเอาไปย่างเนี่ยจะได้ไม่หลุดนะคะ วันนี้แม่ลุงจะเลือกใช้เป็นวิธีทอดเอานะคะทุกคน เพราะว่าแม่ลุงไม่สะดวกก่อเตานะ ถ้าใครสะดวกก่อเตาก็สามารถนำไปย่างได้เลยค่ะ พอเอามาทอดแล้วก็น่ากินไปอีกแบบนะคะทุกคน หอมมากๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูหมูปลาร้านะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ รับรองหมดจานไม่รู้ตัวเลยค่ะ สามารถทำตามกันได้ง่ายๆ สไตล์ของแม่ลุงเลยนะคะ ใครชอบสูตรนี้ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ